สวัสดีครับเพื่อนๆ Dream service mdf ขอนำเพื่อนๆมาดูวิธีการแกะปลอกสูบของรถจักรยานยนต์ วิธีการแกะเอาปลอกสูบออกจากตัวมิเนียม ผมจะใช้วิธีการใช้แก๊สเป่าให้มิเนียม มันสลายตัวนะครับ พอมิเนียมมันสลายตัวแล้วก็เขี่ยตัวมิเนียมออก ทำตามในคลิปเลยนะครับ วิธีการนี้คือมันจะช่วยให้เราผ่อนแรงนะผ่อนแรงไม่ได้ตอกไม่ได้ทุบแบบ ถ้าหากไม่มีตัวนี้เราต้องทุบให้เสื้อมิเนียมมันแตกซึ่งมันยากและเสียแรงนะครับ แต่ใช้วิธีการนี้เราทำงานแป๊บเดียวนะครับ ไม่ได้เสียแรงด้วยเพียงแค่ นำแก๊สไปเป่าให้มิเนียมมัน หลอมตัวละลายตัวแล้วก็เขี่ยออกนะครับมิเนียมมันก็จะหลุดออกจากเสื้อเหล็ก เสื้อรุ่นนี้ ออกง่ายๆครับ พวกของมอไซค์เนี่ย มันมี108วิธีนะที่จะทำให้ ตัวปลอกเหล็กมันออกจากเสื้อสูบนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีอาจจะเป็นวิธีที่50ก็ได้ที่ผมกำลังทำนะ เป็นวิธีที่50ก็ได้ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่อยากมาทำให้เพื่อนได้ดูกันวิธีที่105วิธีนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ มีมาแน่นอนนะมีมาแน่นอนโปรดติดตามได้เลย อันนี้ผม จะไล่นะครับ ไล่เขี่ยมิเนียมออกนะ เราหาด้านที่มันบางที่สุดนะครับ ถ้าหากเราทำด้านที่มันบางที่สุดตัวมิเนียมมันก็จะหลุดออกเร็ว ถ้าหากฝั่งไหนมันหนา เราก็จะใช้เวลานานนะครับ แต่ถ้า เขี่ยออกด้านที่มันบางเนี่ยแป๊บเดียวมันก็หลุดออกหมดแล้วนะครับ เขี่ยจนให้มันถึงตัวปลอกเหล็กเลยนะ เราค่อยทุบออกนะครับ ถ้าหากเราลนให้มันขยายตัวเฉยๆแล้วไปทุบออกมันไม่ออกให้นะต้อง เอามิเนียมออกแบบนี้ เอาออกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับ พอที่จะให้มันมีช่องว่างนะ พอมันมีช่องว่างปุ๊บ เวลาเราตีมันก็จะตีออกง่ายนะจุดยึดตัว มันไม่ได้หุ้มเหมือนตอนที่ มันมาสำเร็จรูปนะครับ พอเราเขี่ยออกปุ๊บจุดยึดตัวของมิเนียมมันไม่มีแล้วความแน่นของมันก็จะลดลงเราก็จะตีออกได้ง่าย ทุบแรงๆเลยนะครับ เราไม่ต้องกลัวมัน แต่เนี่ย ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ ยังไงมันก็แตกอยู่แล้ว ทำงาน เสื้อสูบหนึ่งตัวเนี่ยผมทำงานไม่ถึง10 นาทีนะครับ ค่าแก๊สถือว่าคุ้มไหม คุ้มนะครับดีกว่าเรามา เสียเวลาใช้แรงตอกหลายชั่วโมงหรือว่าบางที ใช้วิธีการเอาใบตัดมาตัด ใบตัดที่ใช้กับลูกหมูมาตัดมันไม่คุ้มนะครับเสีย ใบตัดไปหลายตัวเหมือนกันนะแต่ใช้อันนี้มันไม่ได้เปลืองแก๊สขนาดที่ว่าจนขาดทุนนะ ถ้าใช้แก๊สตัดแล้วมันขาดทุนผมคงไม่โง่มาทำหรอกนะครับ ทำแบบนี้มันก็จะช่วยทุ่นแรงของเราได้อีก อย่างหนึ่งครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะออกแล้วครับตอนนี้ มันออกมาเป็นเปิ้งใหญ่แล้วนะเห็นไหมออกแล้วง่ายๆครับ